ไปแล้วลูก ชิบหายแล้วกู โอ้ยไม่โดนวัดอ๋อสัตว์ โอเคครับผมสวัสดีทุกคนนะครับมาดูคลิปนี้แล้วนะครับสวัสดีครับตอนนี้อยู่ในเกม IDentity V แล้ววันนี้ผมมาเล่นเป็น Survival Survival ครับ ซึ่งเกมนี้ผมมาเล่นเป็นไอ้มายากล ตัวที่บอกให้เราว่าก็กลางๆตัวนี้ทีแรกผมว่าเก่งนะแต่ เฮ้ย ถ้าใครหลอกรอยเท้าเป็นอ่ะไอตัวนี้จะเก่งเลยอันนี้ผมไม่ว่า แต่ถ้าหลอกไม่เป็นก็งั้นๆแหละ มาตีน ตีน ตีนทั้งนั้นเลยวะ โอ้โหสูด้วย อยู่ไหนอ่ะเอางงอะดิ เนี่ยอูช้างมันก็น่ารักด้วยนะแพ้ล่ม What the ฮะ โอ้โห กูละงงจริงๆ ไม่น่าโดดเลยเนาะทุกคน โอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ยเลย โอ้โห โอ้ตีเทอร์เลอร์ได้ ไปไหม กูไปละโชคดี สวยงามเราถอยก่อนฮะทุกคน เนี่ยแล้วเรามาตรงนี้ฮะเอ้าไม่มุดสาวโดน แต่เราก็ช่วยอะไรไม่ได้ฮะ เอ้า วัดไม่ได้เหรอ อะไรไหม โห เพิ่ง5เครื่อง โอเค โอ้โหแม่มุดไม่ใช้เหรอเนี่ย คือความจริงอ่ะมันควรจะได้แล้วไอ้ห่านั่นน่ะไอ้3สแต็กมึงอ่ะ ที่ไม่ได้ใช้หรือใช้ไม่ทัน ไป1ฮะ1เครื่อง แล้วก็แอบตรงนี้ก่อนฮะทุกคน โอ้ไปโน่นละ โอเคปลอดภัย save ตรงนี้ save ตรงนี้ เอาน้ำหอมโดนไปหนึ่งเครื่อง หอนโดนครับหอนโดน อุ้ย นี่แหละ <laughs> นี่แหละนี่แหละ ผมบอกไปเลยนี่แหละ โอเคปกติละ ทีแรกกำลังคิดว่ามันไม่ปกติ เดี๋ยวไปช่วยเองเพื่อน <laughs> ไปแล้วลูก อืม อืม ก็พอฟาร์มอยู่ไป อุ้ยเดี๋ยวเกือบแล้วกู รอฮะรอ เฮ้ยนักโทษน่าจะรอแล้วเราก็มารอตรงนี้ดีกว่า ใช่รอต้องเปิดกล่อง <laughs> เปิดกล่องรอเปิดกล่องรอ เอ้า งั้นกูก็ เชี่ย ชิบหายแล้วทุกคน รับบี้ซะด้วย อ้าวเลยมึง อ้าว โอ้ เราก็รอตรงนี้เลยก็แล้วกัน นั่นแหละเพื่อน ปังเข้าไปหนึ่งดอก ผ่านเลย รีบไปซะไม่เราจะไม่ทิ้งเพื่อน ถ้าไปกูก็แพ้ดิ เอาไงดีวะ เดี๋ยวว่ากลับไปเหมือนกับมันว่าล่ะ นึกว่าจะลุกเอง เราไปดีกว่าทุกคนนะเสียเวลา บายบาย โอเคเกมนี้ก็ง่ายๆเราหนีมาได้คนเดียวตึงๆโอเค โอเคมาเกมที่2โอ้โหเกมนี้บอกเลยว่าด่านดีฮะด่านดี ด่านที่ผมโอ้โห รักเลยด่านนี้จุ่มจุ่ม ไม้ก็เยอะอะไรก็เยอะเกมนี้บอกให้ เยอะเจี๊ยเจี๊ย เฮ้ยเสียงแค่อะไรอ๋อเด็ก เล็กหน่อย แล้วมันเข้ามาสิงผมทุกคน เอาพายน้ำเหรอโหโอ้โหหนึ่งดอกโอ้โหทูแท็บ ฮะ คืออะไรวะ โอ้จบการโดนทูแท็บ เลิกซิงดิ ไปช่วย มึงก็มาล้มตรงที่แบบ เอาเรียบร้อย โดนไป แล้วก็ปล่อยให้ลบอีกครั้ง โอ้เด็กน้อยเด็กเชี่ยมึงไม่ปั่น มีประโยชน์ที่อะไรไหนหานี่ สวัสดีครับพี่ใจเย็น เด็กเด็กเด็ก โอ้ยอีดอกเอ้ยโอ้ยตัวภาระชิบหาย ภาระชิบหาย โอ้ชิต อีดอกภาระมาก กูจะ report มึงอีห่านี่ โอ้โห เชื่อเขาเลย <laughs> กูไม่ช่วยด้วยภาระ โอ้โหแล้ว killer อยู่แถวนี้ว่ะ ชิบหายแล้วกู โอ้ยไม่โดนวัดอ๋อสัตว์ ไอห่านโคตรภาระ ตัวอันนี้ ไหนดูดิ นี่หนูสู้ดิหนู โชว์ให้ลูกรู้ว่ามึงปั่นไฟได้ แล้วมันเจ็บได้มาช่วย ยังไง <laughs> ยังไงก่อน หนึ่งดอกไป <laughs> เชื่อแม่งเลย <laughs> เรียบร้อยฮะนักสำรวจก็ไม่ต้องกันนะเพราะว่านักสำรวจเขา ไม่ใช่ตัวช่วยแล้วอ๋อแล้วเห็นตาดีซะด้วย โอ้ ตายแล้ว ผีสมัยนี้ตาดีจัดว่ะ ไปแล้วทุกคน โคตรเจ็บใจอ่ะอย่างเงี้ย เจอปุ๊บ แล้วมันยืนนิ่งเลยนะ โอ้เรียบร้อยแพ้ เฮ้ย โอ้โหมันออกโอ้โหไปนอน สักผ่านไป เล่นเป็นลบโยนเกม โอ้มันออกนี่เอง